กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะวันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆมากเลยนะคะ
เมนู
เป็นอาหารจานเดียวนะ แต่คุณยายเนี่ยจะทำในปริมาณที่เยอะเลย เพราะว่าน้องแตงเนี่ยปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นต้องทำไว้เยอะหน่อยนะน้องแตงของเรานะคะ
นะคะ
เคยบอกไว้ว่าเขาเนี่ยต้องกินข้าวให้ครบสามมื้อนะคะ เกินได้แต่ขาดไม่ได้แล้วก็จะมีไส้กรอบหนังกรอบๆทอดให้ด้วยอีกหนึ่งจานนะคะ
แล้ว
เวลาทอดเนี่ยก็ทอดไปเลยนะ ทั้งถุงคิดว่ายังไงเนี่ยก็หมดแน่นอนปกติเนี่ยก็กินค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะ
ปกติ
ตั้งแต่เข้ามหนึ่งเนี่ยยิ่งกินเก่งกว่าเดิมอีกเด็กๆบ้านไหนเนี่ยกินเก่งแบบนี้บ้างไหมคะ
พูด
ไปพูดมาไส้กรอกเนี่ยก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยนะ คุณยายของเราเนี่ยก็ไม่ลืมผักนะคะ วันนี้เป็นผักสดๆกรอบๆล้างสะอาดเรียบร้อยเริ่มผัดข้าวได้เลย
ก็
คุณยายเนี่ยจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ข้าวสวยลงไปผัด แล้วก็ข้าวเนี่ยปรุงเรียบร้อยแล้วนั้นก็ใส่ไข่กับผักที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ
จาก
แม่โบเนี่ยชอบข้าวผัดแบบนี้มากๆเลยนะคะ เคยเห็นในร้านอาหารนะเขาเรียกว่าข้าวผัดรถไฟข้าวในปริมาณมากๆก็ยากอยู่นะคะ
ผัด
รอบนี้ข้าวผัดก็ดูแฉะๆไปนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนเดิมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
สิ่ง
ในอาหารจานเดียวเนี่ยก็คือพริกน้ำปลาแม่โบเนี่ยจะใส่พริกโรยบนข้าวเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินรสจัดไปด้วยก็จะดู
กิน
iPad ไปด้วยนะคะ เพลินๆนะ แล้วก็รายการที่ดูเนี่ยก็นักร้องข้ามกำแพง อี พี ใหม่เนี่ยจะมาทุกวันศุกร์ผัดก็อร่อยรายการก็สนุกของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
ข้าว คุณยาย